อาหารบุฟเฟ่ต์งานบวชดีๆแบบนี้หาได้ที่ไหน
อาหารบุฟเฟ่ต์นอกสถานที่นะครับ วันนี้เป็นงานบวชครับ วัดบางนาในนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลย
ลูกค้าไว้วางใจให้ผมพ่อครัวแมวมาจัดอาหารบุฟเฟ่ต์สำหรับงานบวชครับ ผมกับลูกค้าได้ประสานงานกันตลอดครับว่าจะจัดวัดไหนให้อาหารไปถึงกี่โมง อาหารถวายพระจัดแบบฉันวงหรือปิ่นโต ฉันวงกี่วง จะให้พระทานก่อนแขกหรือแขกทานก่อนพระ เราประสานงานกันตลอดครับ ผลงานเลยวันนี้ครับบอกเลยครับว่าราบรื่นแน่นอนครับผม ผมพ่อครัวแมวแล้วก็ทีมงานตั้งใจบริการให้ลูกค้าครับจบงานครับลูกค้ามารีวิวกับผมครับบอกว่าดีงามทุกอย่างเลยครับคนชมอาหารว่าอร่อยกันทุกคนเลย และนี่นะครับคือบริการดีๆของเราครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมครับ ผมกับเจ้าภาพอาจจะเตรียมกันก็ได้ ผมเลยไปแอบอัดวิดีโอจากลูกค้าตัวจริงที่มาทานอาหารที่ไลน์บุฟเฟ่ครับ
วันนี้สัมภาษณ์ตัวจริงนะครับ ลูกค้าที่มาทานอาหารที่ไลน์บุฟเฟ่ต์ในวันนี้ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
อร่อยมากค่ะ
ครับน้ำพริกลงเรือ
ใช่ไม่เคยกินเพิ่งได้กินครั้งแรกนึกว่าน้ำพริกกะปิ
อ๋อ มันเป็น มันเป็น base ของน้ำพริกกะปิแล้วก็ผัดใส่หมูหวานใส่ไข่เค็ม แล้วก็เอาปลาทูมา on top
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยครับ
จ้ะ
ลูกค้าชอบบ่อย
อยากห่อกลับบ้านเลยเนี่ย
ได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้
อันไหนอร่อยบ้างคะอันไหนอร่อย
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเลย
จ้ะ แกงส้มนี่ก็อร่อย
และนี่นะครับก็คือรีวิวจริงๆจากลูกค้าตัวจริงที่มาทานอาหารจริงๆในครั้งนี้ครับผม ผมพ่อครัวแมวรับรองครับว่าไม่ทำให้คนจัดงานเสียชื่อ ได้อาหารอร่อยปริมาณเพียงพอในราคาที่เหมาะสมครับผม จัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับใครจะทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนานะครับสามารถบันทึกหรือเซฟวิดีโอนี้ไว้ครับเราจะได้มีข้อมูลไว้ติดต่อกันครับถ้าด่วนก็ทักแชท add ไลน์มาหาผมได้เลยครับผมจัดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ต้องพ่อครัวแมว